ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องเดินตามผู้ที่ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างเช่น พี่น้องตระกูลไบรท์ที่สร้างเครื่องบินนะคะโทมัสเอดิสัน แจ็คมาหรือว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ คุณต้องเดินตาม คุณต้องอ่านประวัติของเขาว่าพวกนี้ฝ่าที่จะทำสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องเราต้องพยายามทำทุกวันทำสม่ำเสมอ แล้วเราก็ต้องรู้วิธีการที่จะทำเพราะว่าการทำธุรกิจต่างๆ หรือการทำงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปเนี่ยเราต้องมีความพยายามอย่างมากแล้วเราก็ต้องคิดบวกตลอดเวลา เราจะคิดลบไม่ได้เลยแม้แต่นาทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะพาเราตกเหวเลย การที่จะทำธุรกิจให้สำเร็จเนี่ยเราต้องเดินตามเขา เขาทำยังไง เขามีวิธีการทำยังไงเป็นขั้นตอน ต่อไปนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคนทุกคนเกิดมาจะประสบความสำเร็จทุกคน คุณจะต้องแบบทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณก็ต้องคิดบวก เพราะว่าไม่มีงานอะไรที่จะทำวันนี้สำเร็จเลย ทุกทุกอย่างต้องใช้เวลาหมดเลย คุณจะต้องเรียนรู้ให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเข้ามาปุ๊บ การที่จะทำธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ คุณเข้ามาปุ๊บ คุณจะสำเร็จแล้วมีเงินเลย มันจะมาจากไหนคะ การที่เรามีความคิดบวกทำตัวเองให้มีความสุขเนี่ย มันเป็นสิ่งดีอยู่แล้ว มันก็มีเหมือนกันกฎวิทยาศาสตร์ Law of Universe เหมือนกันว่าเออถ้าเกิดเราชีวิตเรามีความสุขเนี่ย เราคิดแต่ด้านดีๆ แล้วเราก็จะเดินตามคนที่สำเร็จ แต่ว่าบางคนเนี่ยเออยังไม่สำเร็จเลยเขาก็จะไปเดินตามคนที่ล้มเหลวถูกไหมอ่ะคุณคุณคนนี้ทำไม่ได้ คนนี้ทำไม่ได้ คุณก็ คิดแต่เรื่องว่ามันล้มเหลว คิดว่าทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้นะคะ ฉะนั้นอ่าคือ เราอยากจะทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเราจะขายของออนไลน์ทำธุรกิจเครือข่ายหรือว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กว่าเขาจะสำเร็จงานหนึ่งหนึ่งมาเนี่ย มันต้องใช้ความมุ่งมั่นของเรานะคะ เราคิดบวกตลอดเลย เราก็ต้องมีเป้าหมาย เราต้องเขียนเอาไว้ให้ทุกที่เลยนะคะ ถ้าอยากมีเงินเราก็จะวางไว้ในห้องน้ำห้องนอนทุกอย่างนะคะ มันให้แบบจินตนาการให้เห็นภาพของความสำเร็จนั้นตลอดเวลานะคะ คิดลบไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าอย่างจุไลเนี่ยเคยแบบทำงานเสร็จแล้วมันก็จะไปเจอคนนู้นพูดมาทั้งนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นนะคะ เรามี เหมือนกับมีคนที่อยากจะเป็นเจ้านายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ถ้าการทำงานประจำเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบลืมมันไปเราลบไปนะคะ เราก็คือเดินหนีไปหรือว่าเราแบบกลับไปคิดเรื่องอื่น หรือไปดื่มน้ำหรือว่าจะไปเดินออกไปสักพักหนึ่งคะเพื่อเคลียร์สมองเราเนี่ยเราก็สามารถทำงานได้แล้วเราก็ต้องทิ้งปัญหานั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามองไปข้างหน้าเราคิดบวก เราดูแต่คนสำเร็จเขาทำยังไง ทุกคนสำเร็จเหมือนกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย